ทรงของ พระเจดีย์ ของเมืองศรีเทพนะครับเป็นพระเจดีย์องค์ใหญ่นะครับพระเจดีย์เมืองศรีเทพที่ ตอนนี้ได้ขึ้นเป็น มรดกโลกแล้วนะครับได้จดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับก็เลยอยากจะพูดถึงสักหน่อยนะครับ ว่าลักษณะรูปทรงอย่างนี้นะ บางท่านครูบาอาจารย์บางท่านก็ให้ความเห็นว่าอาจจะ เป็นรูปทรงรูปแบบที่ได้แบบมาจาก นาลันทามหาวิหารนะครับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอินเดียนะครับเพราะว่า นาลันทามหาวิหารนั้น เก่าแก่มากครับเก่าแก่ก่อนอโศกอีกนะครับเพราะว่าในสมัยพระเจ้าอโศกในพุทธศตวรรษที่3นั่นแหละพระเจ้าอโศกก็ยังได้ไปสร้างพระเจดีย์ นะครับแล้วก็ยังได้มาที่ นาลันทามหาวิหารเนี่ยครับแล้วก็ได้มาสร้าง สัญลักษณ์เอาไว้อีกนะครับได้มาสร้างพระเจดีย์อีกนะครับแต่ผมก็ไม่ทราบว่ามีลักษณะเป็นเช่นใดนะครับตามที่ระบุกันมานะครับ ก็จะให้เทียบเคียงนะครับเนี่ย อันนี้ ของเมืองศรีเทพนะครับพระเจดีย์องค์ใหญ่สุดของเมืองศรีเทพนะครับแล้วก็นี่ ของนาลันทามหาวิหารนะครับเนี่ย จะมีเนี่ยที่เหลือหลงเหลืออยู่นะครับสร้างด้วยอิฐเหมือนกันนะครับนะ แต่ว่านาลันทานี่สร้างก่อนนะครับสมัยพระเจ้าโศกก็มีนาลันทามหาวิหารแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อพระเจ้าโศกส่งพระสมณทูตเข้ามา <coughs> ในแดนสุวรรณภูมิหรือเมืองในเขตสยามเรานี่แหละครับ ทางมหาลัยนาลันทาก็จะต้องส่งคณะ สมณทูตเข้ามาอีกนะครับเพราะว่า นาลันทาเริ่มต้นด้วยความเป็นเถรวาทนะครับ สร้างได้ข่าวว่าสร้างตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลอะไรประมาณนั่นแหละครับแต่ว่าแค่คิดถึงแค่ว่ายุคอโศกก็ 2,000 กว่าปีแล้วครับ <laughs> นั่นแหละครับ 2,000 กว่าปีแล้วครับนาลันทามหาวิหารนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ และที่นี่ จุดที่อยู่ก็พอประมาณได้ก็อยู่ทางอินเดียเหนือนี่ศาสตร์จีของเจ้าโศกสร้างไว้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ เราอินเดียเหนือก็บริเวณนี้ ทางรัฐพิหารแคว้นมคธอะไร นะครับก็จะมี นาลันทานะครับนาลันทาก็จะมาตามแม่น้ำนี่แหละครับส่งมานี่แหละอโศกก็ ส่งมานี่แหละครับ ผ่านแคว้นวัชีเข้ามานะครับแล้วก็ออกมานี่แล้วก็เข้ามานี่เนี่ยทางเข้ามันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยดูเอาเถอะ ทางเข้าจะไม่มานี่นะครับจะไม่มานี่เพราะว่ามานี่มันเข้าไม่ได้นะครับมาทางนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยมาทางนี้ผิดมาไม่ได้ ทางนี้มันใกล้กว่านะครับทางนี้น้ำท่วมบริเวณนี้น้ำท่วม ยุคสมัยอโศกนะสันนิษฐานว่าบริเวณนี้ยังสร้างเมืองไม่ได้นะครับเพราะว่ายังเป็นน้ำทะเลท่วมขังน้ำทะเลหนุนนะครับ เมื่อ เปรียบ สอบเทียบทางธรณีวิทยาแล้วก็น่าจะประมาณว่ายังมี น้ำขึ้นสูงอยู่นะครับน้ำทะเลไม่ลดนะครับประมาณนั่นแหละครับ แต่ก็ใกล้ลดแล้วล่ะครับพอเข้ามาปุ๊บในช่วงหลังๆที่น้ำทะเลลด ทางนี้ก็มาไม่ได้นะครับทางอินเดียเหนือจะมาไม่ได้ทั้งทางสงฝ่าโศกก็จะมาไม่ได้แล้วเพราะว่านะพอน้ำลด สภาพแวดล้อมทางธรณีวิทยาก็เปลี่ยนไปเช่นแม่น้ำต่างๆก็จะหายไปนะครับแม่น้ำที่เคยมี ก็จะเริ่มหายไปเหลือแต่แม่น้ำใหญ่ๆอย่างแม่น้ำคงคานะครับก็ไม่มา จวบกับหลังสมัยพระเจ้าโศกนั้นน่ะมันมายากแล้วครับ เพราะฉะนั้นในพุทธศตวรรษที่10ที่11ทางอินเดียใต้ทางราชวงศ์ปรวาเขาเรืองอำนาจขึ้นมาเขาถึงได้มาทางอินโดนีเซียนั่นแหละครับได้เข้ามาทางอินโดนีเซียนะครับ ในยุคนั้นก็ เห็นไหมครับทีนี้นาลันทามาก็ไม่ได้ มาตัวเปล่านะครับไม่ได้นุ่งเหลืองห่มเหลืองมาเปล่าๆนะครับอักษรก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าทางนาลันทาเป็นมหาลัยสงฆ์ด้วยก็มีอักษรเยอะแยะไปหมดถึงกับกล่าวไว้ว่าเผาเป็นเดือนนะครับตอนที่ทางฝ่ายมุสลิมเข้ามาโจมตีนะครับว่า ถูกโจมตีหลายครั้งว่างั้น แต่ว่าครั้งหลังสุดเผาตำรับตำรามันก็ต้องมีอักษรนั่นแหละครับแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นอักษรอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าอักษรที่เข้ามานั้นมันน่าจะเป็นอักษรรุ่นอโศกก็ในเมื่อ นาลันทาเขามีอักษรแล้วอโศกเขา ก็มีแต่ว่า อักษรที่เราใช้อยู่ที่เรียกกันว่าอักษรปรวะเนี่ย ก็คงจะเป็นอักษรของพระสุนะนะครับพระสุนะนำเข้ามานะครับก็ถึงมาเขียน ภาษาอินเดียเหนือเป็นบาลีอยู่นะครับ ถ้าในยุคหลังยุคราชวงศ์ปรวะน่ะจะไม่มีภาษาอินเดียเหนือนะครับจะไม่มีบาลีนะครับไม่มีภาษาปรากฤตนะครับ เพราะนั้นแต่ว่าภาษาปรากฤตมาปรากฏอยู่ที่ ในสยามเทศแล้วก็ยังเขียนว่า เป็นยุคทวารวดีนี่ครับเนี่ยอักษรของสงฆ์ รุ่นอโศกก็คือพระสมณะ พระโสนะเถระกับพระกุตระนะครับเอามาเราก็ถึงได้เห็นมีการ จารึกเป็นภาษาบาลีนะครับไม่ใช่จารึกบาลีของอินเดียใต้นะครับเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับนั่นนะเขาอินเดียใต้เข้ามาในกัมพูชาก็มีแค่ ภาษาของสันสกฤตเป็นใช้เป็นภาษาทมิฬแทนนะครับเขาไม่ได้ใช้เขาเพราะว่าเขาไม่ใช่คนอินเดียเหนือนะครับ แล้วก็ อารยธรรมที่ว่าเป็นการก่อสร้างก็มีแต่ทางกัมพูชาตอนใต้นะครับเพราะฉะนั้น ศาสนา พุทธเข้ามาครั้งแรกนี่เข้ามาทางเหนือนะครับเนี่ยเข้ามานั่นแหละอย่างที่ผมบอกแหละเข้ามาทางนี้นะครับทางหงสาแต่หงสายังไม่ได้ตั้งนะครับตอนนั้นเข้ามาทางนั้น นะครับ เนี่ย ให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยเข้ามา ดังนั้นแหละเมื่อเรารู้ทิศทางการเข้ามาของศาสนาเป็นครั้งแรกที่เก่าแก่ที่สุดแล้ว ก็ไม่เกี่ยวกับกัมพูชานะครับอย่าไปมองว่า ลังกาเอาศาสนามาผ่านนี่แล้วขึ้นมาในภาคอีสานไม่ใช่ครับ ศาสนาจากอินเดียเหนือเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ลงมาข้างล่างลง มาในภาคอีสานตอนล่างด้วยแล้วก่อนที่จะ มาสร้างอะไรต่างๆนานาในกัมพูชานะเห็นไหมครับแม้แต่อักษร ตอนนี้ผมก็ มั่นใจแล้วว่าเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกกับ สงฆ์รุ่นอโศกก็คือของพระ สมณะ พระ โสนะกับพระอุตระนะครับที่เอาอักษรนั้นเข้ามานะครับก็เลยได้เอามาเขียนอยู่ในบริเวณภาคกลางนั่นแหละครับนั่นแหละครับ จึงได้พบ หลักฐานจารึกนะครับเนี่ยหลักฐานเนี่ยก็คำว่าทวารวดีก็ต้องมีในภาคอีสานก่อนนะครับอันนี้ว่าได้ข่าวว่าพบที่ ในเขตนครราชสีมานะครับแถวสีคิ้วปากช่องนั่นแหละครับนะนั่นแหละครับนะ แล้วทีนี้คำว่าทวารวดีก็มีใน พระไตรปิฎกอีกครับเห็นไหมมีทั้งเขียนไว้กับอักษรของสงฆ์รุ่นแรกกับอักษรของ สงฆ์รุ่นอโศกอีกเห็นไหมครับก็เอามาใช้ทีนี้นาลันทาน่าจะเข้า มาเป็นที่สองนะครับ เข้ามาเผยแพร่ที่สองก็เอารูปแบบ เนี่ยมาสร้างนะครับเนี่ย มาสร้างนะครับเนี่ย อันนี้รุ่นอโศกก็ได้มาแต่นี่ครับเนี่ยรุ่นอโศกก็ได้มาแต่ไอ้ล้อเกวียนนะครับ <laughs> พระธรรมจักรครับ <laughs> ส่วนนาลันทาเข้ามาก็ได้รูปแบบ นาลันทามหาวิหารนะครับ ก็ได้ แบบเนี่ยผมให้ดูว่าเข้ามาอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ก็เข้ามาก็มารวมเพราะนาลันทายุคที่เข้ามาหลังอโศกก็เป็นเถรวาทเหมือนกันก็มาร่วมกันสร้างนั่นแหละทวารดีก็เจริญขึ้นมาอีกเห็นไหมครับ อันนี้ของเมืองศรีเทพเห็นไหมครับเหมือนของพระเจ้าอโศกเลยนะครับจะไม่เน้นนะพอนานๆเข้าเขาถึงจะเน้นเป็น16ซีกบ้าง ทำล้อเกวียนเป็น16เป็น8ซีกบ้างเป็น16ซีกบ้างนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเข้ามาแล้วก็เข้ามาในภาคอีสานนะครับเนี่ยของพระเจ้าอโศกล้อเกวียนจะไม่กำหนดว่า จะไม่กำหนดแค่ว่าเป็นพระธรรมจักรนะครับจะไม่กำหนดเหมือนในสยามเขากำหนดขึ้นมาใหม่ว่าต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะครับไอ้นี่เสาแปดเหลี่ยมในเมืองศรีเทพเห็นไหมครับเนี่ยหลักฐานต่างๆเสาแปดเหลี่ยมนี่ก็ เข้ามาเผยแผ่ ทางภาคอีสานก็คงจะมาจากอินเดียเหนือนะครับรูปแบบที่เป็น เสาทวารวดีเสาข้างประตูนั่นแหละครับ <laughs> เสาข้างประตูที่เราเห็นตามปราสาทต่างๆเพียงแต่ว่าปราสาทยุคแรกก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับ สี่เหลี่ยมเหมือนนาลันทามหาวิหารนั่นแหละครับต่อมาก็เราก็มาออกแบบสร้างเป็นแบบสยามแบบเมืองโคกนะครับ แบบเป็นตนเองมากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อย่างเนี้ยนะครับอย่างเนี้ย อันเนี้ยพบในนั้นนาลันทามหาวิหารนะครับเนี่ย ซุ้มประตูหรือว่า หน้าบันนะครับ <laughs> หน้าบันซุ้มประตูมันจะเป็น ลักษณะนี้นะครับเนี่ย ลักษณะเป็นโค้งๆนี้แล้วก็ มีดอกไม้สลับข้าวหลามตัดเห็นไหมดอกไม้ข้างบนปุ๊บสลับข้าวหลามตัด แล้วทีนี้พอเผยแพร่ไปแถวยโสธรนี่ครับดงเมืองเตยนะครับเนี่ยเห็นไหมเหมือนดงเมืองเตยไหมครับเนี่ยดงเมืองเตยนะครับเนี่ยดอกไม้นะ เนี่ยดอกไม้เนี่ยข้าวหลามตัดเห็นไหมสลับกันนะเนี่ยแต่ว่า เขาจะทำแบบนี้อันนี้มันจะเป็นโค้งลักษณะมนอันนี้เป็นอันจะขอโค้งเป็นแบบนี้นะครับมันต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรอันนี้มันสึกกร่อนนะครับเหลือหลงเหลือหลักฐานมาแค่นี้พอได้รู้ว่าเป็น หลักฐานศิลปะนี่มาจากนาลันทานะครับนี่อันนี้ของนาลันทานะครับอันนี้ดงเมืองเตยอีสานใต้นะครับเนี่ยเห็นไหมเขามาจนเข้ามาถึงอีสานใต้นะครับแต่เขาไม่ได้ผ่านมาทางกัมพูชานะครับ เขาผ่านมาจากทางเหนือเข้ามาทางศรีเทพนั่นแหละเขาผ่านมาทางอู่ทองเข้ามาศรีเทพแล้วเข้ามาในเมืองเสมาแล้วก็ผ่านลงไปอีสานใต้นะครับก็เต็มไปหมดแล้วทวารวดีเต็มไปหมดแล้วตอนนั้นเห็นไหม ต่อมาเราก็มาปรับให้เป็นอย่างนี้จากโค้งๆข้าวหลามตัดแบบนี้ใช่ไหมข้าวหลามตัดสลับเงี้ยเราก็มาปรับให้เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งมีหลักฐานพบที่เมืองเสมาเก่าแก่ที่สุดแต่อันนี้เขาพระวิหารเนี่ย ก็ได้แบบไปจาก รูปแบบ มาจากเมืองราชสีมาหรือปรับปรุงมาจากนี่แหละอันนี้มันเก่าเนี่ยครับเขาเก่าแก่ก็แสดงว่า ศิลปะเหล่านี้มันเก่าแก่กว่ายุคจิตเสนนี่นะครับยุคจิตเสน อินเดียใต้ก็แค่พุทธศตวรรษที่10ที่11เท่านั้นเองนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยศิลปะมันย้อนแย้งกันอยู่แล้วนะครับ แล้วเวลาสร้างขึ้นมามัน ก็ไม่เข้าสูตรของ อินเดียใต้นะครับ <laughs> มันกลายเป็นมาเข้าสูตรของ เถรวาทสยามเทศนะครับ หรือว่า เถรวาทดั้งเดิม นั่นแหละที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัย พุทธกาลนั่นแหละครับตั้งของสงฆ์รุ่นแรกเขาละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับเนี่ยสงฆ์รุ่นแรกนะครับ เข้ามาก่อนนั่นแหละ นั่นแหละครับเนี่ยดงเมืองเตยเห็นไหมปรับมาก็มาเป็นอย่างเงี้ยนะแต่ดงเมืองเตยก็ต้องผ่านมาจากนู่นแหละผ่านมาจาก อินเดียตอนเหนือนะครับมาจากนาลันทามหาวิหารแล้วก็เข้ามาแล้วก็ เข้ามาเผยแผ่เต็มไปหมดในภาคอีสานเพราะฉะนั้นภาคอีสานทั้งภาคนั้นก็จะเป็น เถรวาททั้งหมดนะครับมันยังไม่ได้เป็นมหายานนะครับเนี่ย นี่ก็ดงเมืองเตยเห็นไหมครับเนี่ย